สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูจานะครับใน เอ็น เอฟ ที Episode ที่ สาม นะครับ ว่าถ้าอยากได้เหรียญ เอ็น เอฟ ที ต้องทำยังไง วิธีการที่จะได้เหรียญ เอ็น เอฟ ที นะครับ โดยหลักๆเนี่ยก็มีอยู่ สาม วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือวิธีที่ หนึ่ง สร้างนะครับ หรือเราเรียกว่า Mint นะครับ เหรียญ เอ็น เอฟ ที ขึ้นมาเอง สอง นะครับ ก็ซื้อเหรียญ เอ็น เอฟ ที จาก Marketplace ตลาดได้โดยตรง สาม เล่นเกมเพื่อล่ารางวัล เอ็น เอฟ ที มาดูวิธีที่ หนึ่ง กันก่อนเลยนะครับ ในการสร้าง เอ็น เอฟ ที หรือว่า Mint เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะครับ โดยการนำสิ่งของที่เรามีมาแปลงให้อยู่ในรูปของเหรียญ เอ็น เอฟ ที ซึ่งจริงๆก็คือการนำข้อมูลดิจิทัลนะครับของสิ่งของนั้นๆนะครับ มาเก็บไว้ในระบบบล็อกเชนนั่นเองนะครับ วันนี้ครูจาก็จะพูดถึงเฉพาะ Ethereum Blockchain นะครับในการเก็บข้อมูล เอ็น เอฟ ที การนำข้อมูลเข้าระบบ Ethereum เนี่ยก็คือการบันทึกข้อมูลเหรียญ เอ็น เอฟ ที ของเรานะครับ ว่าเหรียญนี้แทนสินทรัพย์อะไร ใครเป็นเจ้าของสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ และมีเงื่อนไขอะไรใน Smart Contract บ้างนะครับ การนำข้อมูลเหรียญ เอ็น เอฟ ที บันทึกเข้าไปเนี่ยในเครือข่าย Ethereum ผู้ที่จะสร้างเนี่ยจะต้องเตรียมค่าธรรมเนียมนะครับ หรือว่าเรียกว่า Gas Fee ซึ่งในที่นี้ก็คือเหรียญ Ethereum นั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เพราะว่าการบันทึกข้อมูล เอ็น เอฟ ที ลงใน บล็อกเชนเนี่ยก็เหมือนกับการทำธุรกรรมคริปโตเคอเรนซีทั่วไปนะครับ เพราะว่าข้อมูลจะต้องได้รับการตรวจสอบนะครับ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า พี โอ เอส นะครับ หรือว่า Proof of Stake นะครับ ที่ดำเนินการโดยโหนดต่างๆในระบบ เราจึงต้องมีการให้ค่าตอบแทนการทำงานให้โหนดด้วยนะครับ การสร้าง เอ็น เอฟ ที หรือ Mint เอ็น เอฟ ที เนี่ยสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นคนเขียนโปรแกรมหรือว่าเราเรียกว่า Developer นะครับ สามารถทำผ่านแพลตฟอร์มต่างๆก็ได้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับตลาดการซื้อขายซึ่งก็ไม่ได้ยากนะครับ ปัจจุบันก็มีให้บริการอยู่หลายเว็บไซต์ด้วยกันนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก่อนที่จะเริ่มสร้างเหรียญ เอ็น เอฟ ที ก็คือ หนึ่ง ครับ ผลงานที่เราต้องการจะแปลงให้อยู่ในรูปแบบ เอ็น เอฟ ที อาจจะเป็นภาพถ่าย ไฟล์ภาพที่สร้างขึ้นในคอมพิวเตอร์ ไฟล์เพลงนะครับ คลิปวิดีโอ หรือไฟล์ภาพวาดต่างๆ สิ่งที่สองนะครับที่ต้องมีก็คือค่าธรรมเนียมนะครับ หรือว่า gas fee นั่นเอง อยากจะรู้ว่ามูลค่าในการจ่าย gas fee เท่าไหร่เนี่ย ก็ต้องเช็คกับทางเว็บไซต์ที่เราจะทำนะครับ สิ่งที่สามที่ต้องมีนะครับก็คือกระเป๋าเก็บคริปโตนะครับ หรือว่า Crypto Wallet เตรียมไว้เพื่อจ่ายค่าธรรมเนียม gas fee นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาไว้เก็บผลงาน เอ็น เอฟ ที ของเราเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับก็มีผู้ให้บริการ Wallet เหล่านี้นะครับ ก็อย่างเช่น MetaMask Coinbase Trust Wallet เป็นต้นนะครับ เมื่อเตรียม สาม สิ่งที่ต้องมีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าไปสร้างเหรียญ เอ็น เอฟ ที ได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะนำเหรียญที่ได้ออกมาเนี่ยไปขายในตลาดหรือโอนเข้ามาเก็บใน Wallet ของเราก็ได้นะครับ ช่องทางที่สองครับในการที่จะได้มาซึ่ง เอ็น เอฟ ที ก็คือซื้อ เอ็น เอฟ ที เลยนะครับ สามารถทำได้หลักๆ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือติดต่อซื้อกันโดยตรงระหว่างเจ้าของผลงานกับเรานะครับ พอตกลงซื้อขายกันได้ครับ ก็ให้ผู้ขายโอนเข้ามาที่ Wallet ของเรานะครับ แล้วเราก็ต้องเตรียมค่า gas fee นะครับ ไว้เพียงพอต่อการโอนด้วยนะครับ วิธีที่สองในการซื้อ เอ็น เอฟ ที ก็คือเข้าไปเลือกซื้อในตลาดซื้อขาย เอ็น เอฟ ที หรือเราเรียกว่า เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับ ข้อดีของการซื้อขายผ่านตลาดเหล่านี้นะครับ ก็คือมีผลงานให้เลือกเยอะ เป็นผลงานจากหลากหลายศิลปินนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั่วโลกเลย วันนี้ครูจาจะแนะนำ เจ็ด ตลาดซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ที่ผู้คนทั่วโลกนิยมนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับก็คือ OpenSea Rarible SuperRare Foundation Atomic Market My Market Bakery Swap ช่องทางที่สามนะครับ ช่องทางสุดท้ายในการได้มาซึ่ง เอ็น เอฟ ที ก็คือการเล่นเกม เอ็น เอฟ ที นะครับ เพื่อล่ารางวัล บางเกมเนี่ยอาจจะมีการให้ผู้เล่นทำภารกิจนะครับ เมื่อบรรลุภารกิจแล้วเนี่ย ก็จะให้เหรียญในเกมนะครับ หรือสิ่งของในรูปแบบ เอ็น เอฟ ที เพื่อเป็นรางวัลแก่ผู้เล่นนะครับ ครูจาก็จะแนะนำให้รู้จักเกมใน เอ็น เอฟ ที นะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะไปเริ่มเล่นกันนะครับ ก็มีหลายเกมด้วยกัน ตามในคลิปเลยนะฮะ และเกมล่าสุดนี้นะครับก็เป็นเกมใหม่นะครับที่สร้างโดยคนไทยเพื่อนๆหน้าใหม่นะครับในวงการ เอ็น เอฟ ที เกมเนี่ยก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นได้นะครับกับเกมที่ชื่อว่า Crypterium Fantasy episode ต่อไปนะครับครูจาก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ เอ็น เอฟ ที ว่ามีอะไรบ้างเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับว่าผลงาน เอ็น เอฟ ที เนี่ยสามารถมีในรูปแบบอะไรได้บ้างถ้าฟังคลิปวันนี้แล้วได้ประโยชน์ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องโค้ชครูจานะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ทำคลิปแบบนี้ออกมาให้เพื่อนได้รับฟังในทุกๆสัปดาห์นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ